ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เงื่อนงำบายฉลามเสือมานำเสนอต่อเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรานำเสนอ เงื่อน ที่เรียกว่าเงื่อนคนลากไปนะครับในวันนี้ก็จะเสนออีกเงื่อนหนึ่งนะครับเราเรียกว่าเงื่อนคนลากเช่นเดียวกันแต่เป็นเงื่อนคนลากสองชั้นเงื่อนคนลากสองชั้นจะเป็นเงื่อนที่ใช้สำหรับการทำบ่วงนะครับกลางเชือก นะ เพื่อที่จะใช้ เงื่อนนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับในหนึ่งเงื่อนที่ใช้ทำบ่วงกลางเชือกนะครับเงื่อนนี้ก็จะเป็นเงื่อนที่มีความแน่นหนาแล้วก็ทำง่ายนะครับไม่ยากนะครับการทำ เงื่อนคนลากสองชั้นนะครับก็ กำหนดจุดที่เราจะทำบ่วงนะครับขึ้นมาตรงกลางเชือกนะครับจากนั้น ลูดเชือกลงมานะครับให้เป็นลักษณะเป็นปลายบ่วงอย่างนี้นะครับแล้วพลิกเชือกนะครับจากซ้ายไปขวาจากซ้ายไปขวาหนึ่งรอบ นะฮะแล้วพลิกอีกหนึ่งรอบนะครับจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันนะครับอีกหนึ่งรอบ นะเราจะดูนะครับตัวเงื่อนตัวเชือกตอนนี้นะครับ จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็คือจะมีบ่วงนะครับแล้วก็จะมีช่องตรงนี้นะฮะจากนั้นก็จะเป็นตัวเชือกธรรมดาทั้งซ้ายและขวานะครับจากนั้นให้เราใช้ปลายของบ่วงตัวนี้นะครับตลบขึ้นไปทางด้านบนนะครับตลบขึ้นไปทางด้านบน อย่างนี้นะครับ เมื่อตลบขึ้นมาทางด้านบนแล้วนะครับใช้ปลายของบ่วง นะครับใช้ปลายเชือกตัวนี้นะครับสอดเข้าไปในช่องตรงกลางนะครับโดย หยิบขึ้นมานะครับแล้วก็สอดจากด้านหลังมาทางด้านหน้า นะครับสอดจากด้านหลังมาทางด้านหน้า นะแล้วก็ดึงค่อยๆดึงไล่ลงมานะครับค่อยๆดึงไล่ลงมานะ ลักษณะนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งดึงให้เสมอกัน นะครับดึงให้เสมอกัน ก็จะได้เป็น บ่วงอยู่ตรงกลางเชือกนะครับโดยในตัวเงื่อนนี้ก็คือเงื่อนคนลากสองชั้น นะครับทางด้านหน้าและด้านหลังของตัวเงื่อนนะครับก็จะมีความ balance ของตัวเงื่อนนะครับเวลาใช้ดึงนะฮะทั้งสองทางจะมี แรงกระทำแรงดึงเท่ากันนะครับจะมีแรงดึงเท่ากัน นะประโยชน์ที่นำไปใช้นะครับก็อย่างเช่น การใช้ทำเป็นล็อกนะครับไว้เพื่อที่จะใช้ตากผ้านะครับเวลาแม่บ้านนะครับแขวนผ้านะครับแขวนผ้าไปเวลาลมพัดมานะครับเสื้อผ้าก็จะไม่ นะครับหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเวลาที่ นักกู้ภัยนักผจญภัยนะครับไป โรยตัวนะครับใช้โรยตัวการส่งจากที่สูงนะครับส่งกำลังจากที่สูงก็จะใช้ในการคล้อง carabiner พวกนี้นะครับเข้าไปในล็อกนะครับตรงระหว่างกลางเชือกนะครับเพื่อที่จะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวเองนะฮะอันนี้ก็คือเงื่อนคนลากสองชั้นนะครับเงื่อนคนลากสองชั้น ก็สามารถลองทำดูกันได้นะครับ นะก่อนจากลากันไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับฉลามเสือด้วยนะครับแล้วพบกับเงื่อนงำบายฉลามเสือได้ครั้งใหม่นะครับกับเงื่อนอะไรนะครับเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับวันนี้พบกับทุกท่านเพียงเท่านี้สวัสดีครับ